เออเอาเดี๋ยว อยากได้เอ่อที่ทำกับข้าวเพิ่มนะแต่รู้สึกว่าตังค์จะไม่พอเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราปั๊มตังค์จากลูกค้าก่อนเพราะว่าเออเราต้องเอาตังค์แล้วก็เก็บเลเวล รู้สึกว่าเลเวลอะถ้าไปส่งของรู้สึกว่าจะไม่ได้นะฮะก็คือเราได้จากการที่เรา เออบริการลูกค้าในโรงเตี๊ยมเท่านั้นตอนนี้เราต้องการอัปเกรดเอ่อไม่ใช่อัพเลเวลตัวเองอ่าเพื่อให้มันมี quest เพิ่มเติมแล้วก็มีของเพิ่มเติม เดี๋ยวเก็บจานชามก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อที่ทำกับข้าวเพิ่ม จะ ตกใจเอาไรเป้ อ่าโจ๊กโอเคก็คือตัวนี้อาหารมันทำไว้หลากหลายแล้วก็แบบขี้เกียจซื้อจานเพิ่ม
Greetings, traveler.
อ่าเออแล้วก็มันมีถังเบียร์ใหม่ด้วย นี่ที่ทำกับข้าว หนึ่งที่ เดี๋ยวต้องไปหาโซนทำกับข้าวจริงแล้ว อันนี้มันอยู่ใกล้เกินไปโซนกับข้าวน่าจะไว้แถวๆนี้ก็ได้มั้ง เฮ้ยนี่แหละ เอาอะไรดีตัวนี้ตอนนี้เรามีอะไรเยอะแยะ ข้าวโจ๊ก เฮ้ยเนื้อหมูเนื้อหมู อันนี้อะไรอันนี้ L เนื้อหมู โอเคเต็ม เก็บเลเวลก่อนช่วงนี้ อ่าแล้วก็นี่ ตอนนี้มันมีมันฝรั่งกับเห็ดแต่ตัวเนี้ยแต่ราคาโคตรแพงเลยมันฝรั่งกับเห็ด <laughs> ก็คือยังไม่มีมันฝรั่งเห็ดมี แล้วก็เดี๋ยวต้องไปหา เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรออัปเกรดเลเวลก่อน เอาอะไร ข้าวโพดกับ L ข้าวโพด กับแก้ว L ปับปับ เก็บ โอเคได้ตังมา ล้าง เอาละแล้วก็ ล้างแล้วก็วางไว้ที่เดิม อันนี้แก้วเหลือๆอยู่เฮ้ยเอา ถังไอ้นี่ไปไหนแล้ว โอ้อยู่ในตัว อันนี้เป็นถัง L โอเค แก้ว L มาเรามีเยอะ เราได้ตังค์คืนมาแล้วสองร้อย เออเดี๋ยวนะทำอะไรไว้ดีตัวนี้ อันนี้มีข้าวโพดเดี๋ยวทำโจ๊กไว้แล้วกัน มาเล่มา โจ๊ก ทำไป เดี๋ยวนี้ต้องรอเลเวลหกเพื่ออัปเกรดร้านเพิ่มเติม อ่าเรียบร้อย ผักยังไม่ได้ปลูกอะไรในช่วงนี้ อ้าวลูกค้าเมาอีกแล้ว ปวดออกไปจากร้านซะแล้วก็แกนแอปเปิ้ล โจ๊กโจ๊กโจ๊กอันนี้โจ๊ก โอเคโจ๊กมี เดี๋ยวขอขายของสักพักแล้วก็เดี๋ยว อ่าเราจะออกไปหามันฝรั่งกันอ่า ในป่าแถวนี้มันน่าจะมีแหละนะ สักที่ไหนสักที่เดี๋ยวขายของแบบ เออเอาอะไรเพิ่มเติมก่อน แก้วแอลโอเค ได้อยู่ลูกค้าได้อยู่ เอ่ออันนี้โจ๊กแล้วก็ทำโจ๊กไว้อีก ขาดน้ำใช่ไหมอันนี้ข้าวโพด นี่ถังเอ้ยมีเบียร์ด้วย ถังน้ำแล้วก็ อีทำเอลไว้เลย ตักน้ำก่อนตักน้ำก่อน เอาเต็มที่ เอ้ยลูกค้าอีกสองท่านสามท่านเลย เฮ้ย กลางวัน ลูกค้าเยอะจังวะเนี่ย เฮ้ย แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งโอเค ปิดครับ วันนี้ร้านเราจะปิดก่อนทุกวันแล้วก็ เราจะไปตามหามันฝรั่งกัน ปับปับปับ เมาอีกแล้วเมาอีกแล้วโอเคเมาก็เชิญออกไปเลย อันนี้เราล้างไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเพิ่ง ไปล้างถ้วยชามไว้ เอา level up ถังปุ๋ยเอ้ย แล้วก็มีปุ๋ย เอาละแล้วแล้วเราก็ได้ถังปุ๋ยสักที เดี๋ยวล้างจานให้เสร็จแล้วค่อยไปซื้ออ่าเพราะว่า เก็บแกนแอปเปิลมาเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าใครมาโยนทิ้งโยนขว้างไว้ เอาละเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ในส่วนตรงนี้อัปเกรดเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวไปซื้อถังปุ๋ยก่อนอ่า มันราคาเท่าไหร่กัน โอ้ใครเดินโซเซตรงนู้นวะเนี่ย
Greetings, traveler.
เอ่อถังปุ๋ยอ่านี่นี่ถังปุ๋ยสี่ร้อยเลยเหรอ โอเคจำใจต้องซื้อ มันมีแกนแอปเปิลเยอะเออ ถังปุ๋ยเราจะหมักปุ๋ยกันไว้ที่ไหน จะบอกนะว่า ไว้ อ้าวเดี๋ยวนะ โอ้ วางไหน เฮ้ย โอ้อยู่ข้างนอก
Good day to you.
ฟังตรงนี้ โอเค แล้วก็ อืม เติมขยะ ขยะเราก็ต้องนี่ แกนแอปเปิลที่เก็บสะสมมา โคตรจะเยอะเลย โอเค
Good day to
ใส่นี้ไปก่อน
you.
โอ้เต็มเลยเหรอ เอ่อ แล้วก็ใช้ปุ๋ย ใช้ยังไง กด E เพื่อใช้ปุ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน เพราะตอนนี้ ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ซื้อมาปลูกหรอกนะ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ไว้ก่อน อืมอืมอือหือบอกแล้ว หนึ่งชิ้น ข้าไปแป๊บได้ มันฝรั่งมันน่าจะเกิดเป็น อืม ต้นอยู่กับดิน อันนี้ใช่หรือเปล่า โอเค ไม่ใช่ นะเก็บแอปเปิลระหว่างทางด้วย มีต้นอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย นั่นไง เจอแล้วแอปเปิล ไม่รู้ว่าป่าทางนู้นเราไปได้หรือเปล่านะ มันเหมือนเป็นมีมลพิษหรือมีสารอะไรสักอย่าง เอาโอเค เก็บแอปเปิลไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้เปล่า เดี๋ยว เอาไว้กิน กินหิวเลือด มันมีแสงเขียวๆฝั่งนู้นด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ก็มี อะไรอ่ะ มีดนตรีด้วย อ๋อ นั่นเป็นหิ่งห้อย หิ่งห้อยกลางวัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบนี่หว่า พิษหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่สิคางคก กบบ้าอะไร เออ ขาคางคก รู้สึกว่า เออ มันมีสูตร สูตรอาหารอยู่ อันไหนวะเนี่ย นี่นี่ คางคกทอด <laughs> เออ อาหารสูตรใหม่ มี quest โอเค ผมอยากได้แค่มันฝรั่งอ่ะ ก็คือมันฝรั่งโคตรแพงเลย คางคก คางคกทอด คางคกทอด อือหือ ไม่รู้ว่าเมนูทอดมันต้องมีกระทะหรือเปล่า ตอนนี้เรามีแค่หม้อ โอเค ในป่านี้มันช่างรกโดดาน ไม่รู้ว่ากลับบ้านได้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย พวกนี้มันไม่ทำร้ายเรานี่หว่า ฟาร์มนี่แบบยาวๆเลยนี่ อู้ ไม่เหมือนหมูป่าไง เฮ้ย อะไรเรืองแสงตรงนู้น เดี๋ยวนะ รู้สึกเจอของดี แก้ว แก้วสกปรก นี่นี่เจออะไร เจออะไร เจออะไรฝั่งนี้ ไม่ใช่ว่าเจอบอสนะเฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ไอ้คางคกตรงนี้ก่อน ไปไหนจะไปไหน นั่นแน่เคลียร์แล้วก็อะไรตรงนี้ เออสูตรอาหาร เก็บสิครับรออะไร ซุปเห็ด เฮ้ยซุปเห็ดราคาแพงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดู เห็ดสีฟ้ากับเห็ดมรกตแล้วก็ถังน้ำอ่าง่ายๆแล้วก็ อะไรฝั่งนู้น แท่นหินอีกแล้วหรือว่า จะสามารถว้าไปที่อื่นได้ เฮ้ยรูป รูปก๊อดอีกแล้ว รูปพระเจ้า งั้นก็แสดงว่าเราสามารถเอาไปขายแล้วก็ ไม่มีไอ้ตัวนี้ไม่มีสูตรอาหารนะ หน้าไม้สายฟ้า เฮ้ย อันนี้รูนสโตน มันมันเป็นสัญลักษณ์บนหินมันน่าจะเอาไป เอ่ออะไรสักอย่างอันนี้แท่นบูชา activate เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอะไรมาใส่หรือเปล่า เอ่อกดไม่ได้อ่ะ กด activate ไม่ได้ <laughs> หรือว่าจะเป็นแท่นวาร์ป เอออาจจะเป็นไปได้นะ แต่ถ้าแบบ เออต้องมีที่บ้านด้วยอ่ะเห็ดสีขาวโอเค เฮ้ยแต่แมปกว้างเอาเรื่องเลยแฮะ เออว่ะ ได้อยู่ ตัดไม่ได้โอเค แถวนี้ไม่มีอะไรนอกเสียจากจะ คางคก บาเล่ ฟาร์มถังยาวๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหินเจีย เอ่อใช้มันซ่อมแซมเครื่องมือ โอ้ยเครื่องมือพวกนี้ใช่ปะ ใช้ยังไง โอเคเดี๋ยวไว้ก่อน ตอนนี้จะมืดแล้วฮะ ซึ่งจะเห็นเอ่อแคมป์ออกอยู่นี้ ตรงนี้ได้ของดี เราไม่อยากสู้นะ เน้นแบบเอ่อ ฟาร์มแล้วก็ชิ่ง เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ย นี่นี่นี่เอ้ยเฮ้ย ยาลูหนอนอะไรอ่ะ เออ teleport คุณไปยังสถานที่สุ่ม เฮ้ย <laughs> สุ่มเหรอ ไม่นะเราจะไม่ใช้เล่นๆเฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่สุ่มก็สมมติว่า มันมีสถานที่แบบแปลกๆเราก็อาจจะเจอของดีก็ได้ เปิ้ลอุ้ยข้าวบาเล่อย่างเยอะ ค้อนจะพังแล้วโอเค เสียสละค้อนไปหนึ่งอัน ตอนนี้เราได้เมนูใหม่มามันเป็นเมนูทอดอันนี้มันเป็นหม้อ เออเดี๋ยวนะมันเป็นเมนูทอดมันก็ต้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราไปหาของก่อน มีตังพอซื้อเปล่าเนี่ย อ่ามันต้องมีอะไรที่ใช้ทอดสิ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ หรือว่าเขาใช้ย่าง หรือเปล่า ใช้เตาย่าง ไอ้กบเราอะ นี่นี่หรอ นี่ไม่ใช่ครับก่อน อ่า นี่ไง <laughs> ขาคางคก เอ่อ มา อ้าว ได้เก้าเอง ไม่ถึงสิบ โอ้โห เสียดายเลย ลดปริมาณลง เอาแปดแล้วกัน ได้สี่อัน ขาคางคก อู้ เมนูใหม่ เราจะเพิ่มเข้าในนี้ ราคาเท่าไหร่ สี่สิบห้า ได้อยู่ เฮ้ย ซุปเห็ด เจ็ดสิบห้า เลย อันไหนมีเราจะเพิ่มเข้าไป อันไหนหมดเราก็จะลดลง เออ ใช่ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน เอาข้าวโพด อันนี้วางไปซุป โอ้ ได้แล้ว เห็ด กระชับชับช่า โอ้ ขากบทอด <laughs> ไม่ใช่ขาคางคก ขากบบ้าอะไร เอาละ เมนูชั้น ชั้นยอด ตอนนี้เราทำอาหารเรียบร้อยแล้ว ไปเปิดร้านแล้วกัน นี่ ใบนี้มันได้เยอะก็จริงแต่มันไม่ได้ปีเดียว เรารอเลเวลอัพด้วยไง เอ่อ สองโต๊ะแค่นี้น่าจะพอ อ่า เดี๋ยวทำของเพิ่ม เออ หมูป่า หมูป่าทอด โอเค ตัวนี้มีกี่ชิ้น มีสองแฮะ เอาทำไปแล้วก็ อันนี้น่าต้อง เฮ้ย นี่ซุปเห็ด น้ำเลย แล้วก็เห็ดมรกตกับเห็ดสีฟ้าเหรอ มีเท่าไหร่ดูก่อน อ่า เห็ดมรกตหาโคตรยากเลย มีสองอัน โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำเท่าที่มีไปก่อน เราอย่าเอาเยอะ โอเค ลูกค้ายังไม่มา เอาซุปเห็ดก็คือ เห็ดมีสองก็ใช้สอง เอาน้ำได้เดียว อ่า เห็ดลงไป นี่ซุปเห็ดลงมาแล้วครับ ใครต้องการออเดอร์บ้าง อ่า เพิ่ม อ่า โอเค ซุปเห็ดเพิ่มแล้วก็แก้วเบียร์ยังไม่ได้ทำเพราะว่า อ่า เรายังไม่ได้ทำเบียร์ จะไม่มีสูตรทำเบียร์ ไอ้ถังเหรอ โอเค นี่ได้แล้วซุป ซุปมีสองที่นะ ถ้าใครสนใจเอาก็รีบเลย ซุปสองที่หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครต้องการอะไร เอ่อ เอ้ย เอา ของเต็ม นี้หมู เฮ้ย เอ้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หมูอยู่นี่มีสเต็กหมู คนนี้ต้องการอะไร แก้วเอล แก้วมีไหมเนี่ย เดินเสิร์ฟ อันนี้เอ้ยนี่ซุปเห็ดคนแรกโอเค นี่ข้าวโพดได้เลยอันนี้ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดอันนี้ คางคกข้าวโพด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 โอเค ยาวๆอันนี้ โจ๊กบาเล่ ไม่ได้เปิดร้านซะนาน <laughs> ลูกค้าแบบมามาเต็มเลยอ่ะ ไม่เอาคุยกับพ่อค้ามี quest เพิ่มเติมแน่นอน ไปปิดร้านสิครับรออะไร นี่ปิดเลยเดินออกมาลูกค้าเดินออกมาอย่าเพิ่งไปสั่งของ ทีนี้เรากำลังยุ่งอยู่ โอเคออเดอร์หมดเดี๋ยวไปคุยกับพ่อค้ากันเขาจะให้เราไปไหนต่อ น่าจะบ่งบอกว่าไปหามันฝรั่งในที่ไหนนะเพื่อหา
Do you hear that?
อ่ะคุณได้ยินเสียงนั้นไหมเสียง
Strange mooing coming from the yard?
ร้องแปลกๆที่ดังมาจากทุ่ง หญ้า
Uh, check what it is.
ลองดูซิว่ามันคือ อะไรบางทีอาจจะเป็นความท้าทายใหม่ที่รอคุณอยู่ก็ได้
Maybe a new challenge awaits you.
หาวัว จัดไปครับ อันนี้น้ำผึ้ง เราไปตามหาวัวแล้วก็ จับมาเลี้ยงใช่ป่ะ เออใช่เลย เออเมื่อกี้เอ้ยนี่ตู้เพลงที่เราว่าจะซื้อ รออะไรล่ะครับ ว้า เออใครต้องการร้องเพลงเดี๋ยวนะ มันต้องมีห้องส่วนตัวสิ <laughs> มันยืนร้องโดดๆตรงนี้เลย เออโอเคตรงนี้แล้วกันเฮ้ยนี่นี่มุมนี้ดีกว่า ติดไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเราใช้ได้คนเดียวหรือเปล่า อ๋อมันมีเพลงให้เล่น คือผมไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวอืมไม่แล้วกัน <laughs> ไม่ผมก็นึกว่าซื้อมาให้ลูกค้าแล้วแบบลูกค้าไปร้องเพลงแล้วก็เขาก็จะแบบ จ่ายตังเราอันนี้ซื้อมาประดับเฉยๆใช่ไหมเนี่ย บัวเอ๋ย เฮ้ยรูปอะไรอะ รูปภาพมาอีกแล้วเครือข่าย นี่ทุ่งหญ้านะเอา ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า หาวัวที่ทุ่งหญ้า คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย มันต้องเป็นโซนนี้สิ เฮ้ยไอ้นี่มันสู้หรือเปล่าเนี่ย สู้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวชิบหายแล้วมันยิงอะไรมา โอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ อุ้ยโดนพิษ เฮ้ยเอ้ามันไม่เข้าใกล้เรา เฮ้ยจะ อุ๊ยอุ๊ย เอาดิเอาดิอุ้ยรถ เอาชิบหายติดพิษอ้าว โอ้ยไม่ชิบหายแล้วไม่มีของเอาตาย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 เก็บของก่อนเก็บของก่อน ได้อะไรมาได้น้ำผึ้งโอ้โหมันคุ้มค่าไปเนี่ย เออตัวนี้มันอยู่ระยะไกลเราถ้าจะเข้าใกล้ก็อันตรายเดี๋ยว <laughs> กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เราต้องไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเห็นต้นแอปเปิลพอดี ประเด็นคือวัวมันอยู่ไหนเขาบอกที่ทุ่งหญ้า โอ้ยอ้าวมีใครสั่งออเดอร์ สั่งอะไรครับลูกค้า <laughs> กินแอปเปิลก่อน เผื่อเราได้กินฮิว โอ้ยติดพิษเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอ้ถ้าจะกินเบียร์เมื่อกี้ก็ กลัวจะเดี้ยงเพิ่มมาดิ เจ็ดสิบห้าแปดสิบโอเคแปดสิบห้าโอ้เขาเพิ่มข้างละห้าเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้ทุ่งหญ้าที่เขาบอกเนี่ยมันตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยพ่อค้าบอกให้มันดีๆหน่อยดิ ทีนี้มันอันตรายเกินอ่ะ เฮ้ยเอามีแกนแอปเปิลเหลือด้วย เดี๋ยวเราไปถามพ่อค้าใหม่ก่อน <laughs> ทุ่งหญ้าหลังบ้านหรือเปล่า ฮะพ่อค้า
Greetings. Interested in making a deal?
อ๋อ อ้าวเดี๋ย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 วไม่ใช่ละนี่ไง โอ้อยู่หลังบ้านแล้วก็ไม่บอก โอ้โหแล้วเดินไปเจออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้หวัดดีน้องวัว
Hello, cow.
สวัสดีเจ้าวัว
Oh, a new face.
ว่าไง หน้าใหม่อย่าให้ดูแค่หน้านะขอให้ฉัน
And not just a face. Turn around.
ดูทั้งตัวหน่อยสิ
Let me have a look at you.
Yeah, I'm new here.
อ่าฉันเพิ่งมาที่นี่ไหนลอง บอกซิว่า
So tell me, what's up?
ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
Funny news.
อ่ะงั้นเอาเรื่อง ตลกแล้วกัน
There was a tavern here, but it went bankrupt.
มีโรงเตี๊ยม อยู่ที่นี่แต่ดันล้มละลาย
Then it seems they dumped this ruin on some fools.
เหมือนว่าพวกเขา จะทิ้งนี้ไว้กับพวกคนโง่แต่ มันก็
But they have little chance of success.
เอ่อมีโอกาสประสบความสำเร็จถึงจะน้อยก็เถอะ
Great.
จะบอกว่ายิ่งคุยยิ่งสับสนไหมฮะตอนแรกเขาจะไม่เอาคอกวัวให้เรานะครับแล้วก็จะจ่ายในตังของครึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าครึ่งหนึ่งนี้คือในราคาครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าแค่ครึ่งหนึ่งเออแล้วประเด็นคือ <laughs> นี่คือคอกวัวที่เขาจะให้เรา เคลียร์แล้วคือราคามันครึ่งหนึ่ง อ่าตอนแรกก็กะว่าจะไม่ให้แต่หลังนี้แบบคุยไปคุยมายอมให้อะ <laughs> เออทีแรกเรากะว่าจะไม่ซื้อไงอ่าแล้วพอเขาบอกว่า อ่าเราไม่ซื้อเขาก็เลยแบบให้ฟรีเลย แต่มีสัญญากันด้วยนะครับ อ้าว ขวานพัง รอแป๊บหนึ่ง โอเค เอาละเรียบร้อย ก็ไปหากัวต้องคุยกันใช่ไหมเนี่ย
Hello, cow.
You again?
มาอีกแล้ว เหรอทำงานทุกอย่างเสร็จ
Everything is done. Ready for the next task.
แล้วพร้อมลุยงานต่อไปแล้วหลังจากที่คุยกันไปได้สักพักเขาบอกว่าให้ใส่ไก่ลงไปในคอกวัว ประเด็นคือผมอยากเลี้ยงวัวไม่ได้อยากเลี้ยงไก่คือคุยกับวัวแล้วได้เลี้ยงไก่เนี่ยนะ มันใช่หรอ เออ ตอนแรกก็นึกว่าจะได้เลี้ยงวัว ก็บอกว่าให้เราไปผสมพันธุ์นะฮะ ก็คือไปซื้อไก่ใช่ไหมเนี่ย
Greetings, traveler.
ใส่ไก่เหรอ เรามีหรือเปล่า มีให้ฟรีหรือเปล่า ไม่มีด้วยสิ โอ้โห แล้วไก่ตัวละสามร้อยเนี่ยนะ จะขายแพงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยว เราจะทำ quest หรือไปส่ง quest ดี มีอะไรที่ โอ้ เอาเป็นว่าเราไป อืม เปิดร้านดีกว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้มีของอะไรขายได้บ้างนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ จำได้ว่าเรามีรูปอยู่นี่ เออ ขายเลยดีกว่า เนี่ยไอ้รูปเนี้ยมันซ้อน แล้วก็ไอ้เนี้ยเอามาเพิ่มเติม ไอ้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อืม หรือ โอเค มันรูปมันไม่ได้ทับซ้อนอะไรเดี๋ยว เราไปขายดีกว่า
Greetings, traveler.
ขายทำทุน จัดมาหนึ่งรูป อันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะ น้ำยา teleport แต่โอเค เอาไว้ก่อน อันนี้มีสามร้อยแล้ว เราต้องการเจ็ดร้อยเพื่อซื้อไก่สองตัว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันวิ่งไปทำไมอะ ลูกค้าตู
Greetings, traveler.
โอ้โห ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า มีมอนเข้าดิวะ โอ้ว่าอยู่ลูกค้าวิ่งทำไมวะเนี่ย ไอ้นี่มันไล่ลูกค้าเฉย ซอมบี้หิวกระหาย โอ้แล้วไล่ลูกค้าไปหมด ได้ของไหมเนี่ย <laughs> เออคางคกไม่มีลูกค้า เอา สเต็กหมูก็ไม่มี อ้าวเปลี่ยนไม่ได้ด้วย เจ๊งเลยร้าน ก็คือเมนูไหนที่เรายังไม่มีก็คือเราต้องแบบเอาออกก่อนอะ หมูนี่หายากแล้วก็ซุปเห็ดนี่หายากมีตัวเนี้ยคือมีแค่ข้าวกับ ข้าวโพดแล้วก็มีแก้วเอล ที่แบบสามารถทำกับมือเองได้ที่เหลือก็คือต้องไปหาวัตถุดิบมา แล้วก็มีคัพเค้กกับเบียร์ที่สามารถทำได้นะตอนนี้แต่ ต้องซื้ออุปกรณ์ก่อนนะดิ หมดแล้วก็กลับไปร้านไปเจ๊ เอายังไม่ปิดร้านอีกหรือวะเนี่ย ปิดร้านก่อน โอเคก็สำหรับ ale and tale Tavern นะครับ เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมขอลาไปนี้กันเลยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะครับ กับการซื้อไก่เพิ่มในคอกวัวนะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วย และถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ